สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็ อย่าเพิ่งเบื่อแอดไปไหนนะคะท่านผู้ชมคะยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับละออง channel ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็อยากจะมาพบปะกับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า คุณพี่ผู้ใจบุญนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ได้ส่งตัวเลขมาใหม่ให้กับแอดนะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่า วันก่อนที่แอดลงคลิปไปคุณพี่ก็ คำนวณผิดพลาดนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เป็นการผิดพลาดครั้งที่สองแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เลยมาแก้ตัวอีกรอบนะคะ ท่านผู้ชมเผื่อว่าจะไม่สายเกินแก้นะคะ เพราะว่า คุณพี่ก็บอกมาว่า มีการผิดพลาดสำหรับเลขล่างนะคะ ท่านผู้ชมส่วนตัวบนก็ ถูกต้องแล้วนะคะ ท่านผู้ชมตัวบนก็คือตัวเดิมที่นำเสนอไปนะคะ ก็สำหรับเลขล่างก็ได้มาใหม่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยรีบลงให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกรอบนะคะ ค่ะยังไงเอสก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ ก็ สูตรคำนวณงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนที่แอดลงคลิปไปก็ บอกเดือนผิดนะคะท่านผู้ชมคะก็แอดก็ลงเดือนเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็อย่าถือสาแอดคนนี้เลยนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดคนนี้จะพยายามหาตัวเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ตรงไหนที่ผิดพลาดแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปดูไลน์พร้อมกันเลยนะคะ ที่ว่าคุณพี่ได้ส่งตัวเลขมาทางไลน์ให้กับแอดนะคะท่านผู้ชม เผื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะ ไม่เข้าใจนะคะท่านผู้ชม จะให้อ่านไลน์พร้อมกันเลยนะคะ จะได้รู้ว่า คุณพี่เขาทำคำนวณผิดพลาดจริงๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ได้กล่าวขอโทษกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับตัวบนก็ ตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมวิ่งเก้าเหมือนเดิมนะคะเด่นเก้ารองห้าเหมือนเดิมนะคะตัวบนค่ะ ที่จับคู่ได้ก็มีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้านะคะตัวรองก็มีห้าเก้า ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าสาม ห้าศู สามตัวบนก็เหมือนเดิมนะคะแปดเก้าห้าค่ะแล้วก็ แปดเก้าสามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูเลขล่างพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจะได้รู้กัน ไปเลยว่าคุณพี่ได้ส่งไลน์มาให้แอดจริงนะคะแล้วก็ได้กล่าวขอโทษกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมอ่านไลน์ของคุณพี่นะคะซึ่งเมื่อวานคุณพี่ก็ส่งมาให้แอดนะคะท่านผู้ชม ก็คุณพี่ก็ขอโทษนะครับเลขล่างคำนวณพลาดอีกแล้วทบทวนแล้วผิดขอแก้ตัวบอก เอฟ ซี ด้วยครับให้เอาตัวนี้ ตัวเด่นมาก คือตัววงกลมนะครับ ไม่พลาดแล้วตรวจหลายรอบแล้ว นี่นะคะตัวที่มาใหม่นะคะท่านผู้ชมคะก็ ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นลายมือของคุณพี่เองนะคะท่านผู้ชม ล่างคำนวณผิดครับทำใหม่ครับ เด่นสามรองสี่นะคะ ตัวที่เด่นสามรองสี่นะคะ ตัวที่เอสลงก่อนก็ถือว่าพลาดไม่ต้องเอานะคะท่านผู้ชมเอาตัวนี้แทนนะคะเพราะว่า คุณพี่ก็ได้ส่งมาใหม่แล้วนะคะ เด่นมีสามกับสี่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็สี่สาม สามสี่ สามเจ็ด เจ็ดสาม หนึ่งสาม หกสาม เก้าสามนะคะ ตัวที่วงกลมคือตัวที่เด่นสุดนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เล่นเลขวิ่งนะคะก็วิ่งได้เลยนะคะล่างเด่นสามรองสี่นะคะ เพราะว่าส่วนมากเลขวิ่งจะเข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม เด่นสามรองสี่นะคะ ก็มีสี่สาม สามสี่ สามเจ็ด เจ็ดสาม หนึ่งสาม หกสาม แล้วก็เก้าสามนะคะ ตัวที่เด่นสุดก็มีสี่สามกับเจ็ดสามนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ คุณพี่ก็ หน้าตาของคุณพี่ก็ เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็ดูดีค่ะท่านผู้ชม ผิดล่างบนไม่ผิดนะครับไม่พลาดแล้วครับถูกชัวร์คุณพี่ฟันธงมานะคะท่านผู้ชม แอดก็ให้อ่านดูนะคะ เดี๋ยวหาว่าแอดพูดมั่วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าที่แอดนำเสนอก็ นำเสนอจากที่ข้อมูลของคุณพี่ที่ให้มานะคะ ทบทวนหลายรอบแล้วชัวร์ครับนี่นะครับนี่นะคะท่านผู้ชม รอบนี้แน่นอนแล้วใช่ไหมคะแอดก็ได้ถามคุณพี่ไปนะคะ ครับแน่นอนคุณพี่บอกว่าครับแน่นอนไม่ต้องกลับตามที่ ให้เลยคุณพี่บอกนะคะไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับครับตามที่ให้เลย ก็ บน ล่างถูกแน่นอนครับคุณพี่ก็ ฟันธงออกมาแล้วนะคะบนล่างถูกแน่นอนนะคะ นี่นะคะแอดก็ได้กล่าวขอขอบคุณคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะท่านผู้ชมคะ คุณพี่ก็ มั่นใจตัวหลังนี้มากๆนะคะท่านผู้ชมคะก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เพราะว่า งวดก่อนก็ ที่ให้มาทีหลังก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมแต่ก็แอดก็พลาดเองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าติดต่อกันไม่ได้นะคะ แต่ครั้งต่อต่อไปก็จะไม่พลาดอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็มีไลน์ของคุณพี่แล้วนะคะ แอดก็ เดี๋ยวแอดจะรีบลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะขอบคุณคุณพี่ผู้ใจบุญมากๆเลยค่ะที่มาแบ่งปัน ให้ เอฟ ซี ของช่องละออง channel นะคะขอบคุณแทน เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะงวดนี้ขอให้ปังๆนะคะรวย ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันทุกๆคนนะคะสาธุค่ะ คุณพี่ก็ขอบคุณเช่นกันครับบอก เอฟ ซี ได้เลย ไม่ต้องสนใจตัวเลขอื่นนะครับชัวร์ชัวร์เลยค่ะ คุณพี่บอกว่าไม่ต้องหาตัวเลขอีกแล้วนะคะท่านชมซื้อแต่ตัวที่คุณพี่ให้มาก็ถูกแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ฟันธงออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะคุณพี่ก็ใจบุญมากๆนะคะท่านผู้ชมคะ อยากจะมาแชร์แบ่งปันโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตัวที่เด่นมากๆมีสี่สามกับเจ็ดสามนะครับ บอก เอฟ ซี ใหม่นะครับเนี่ยนะคะเอสก็รีบนำ เสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังเลยนะคะเดี๋ยวจะพลาดนะคะท่านชมค่ะเพราะว่า งวดก่อนก็พลาดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะท่านชมคะก็เสียดายมากๆค่ะ ครั้งนี้จะไม่ให้พลาดอีกแล้วนะคะ คุณพี่ก็ฟันธงออกมาแล้วนะคะว่า ถูกแน่นอนนะคะท่านชมทั้งบนทั้งล่างนะคะเอสก็นำเสนอตามที่คุณพี่ให้ข้อมูลมานะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูตัวเลขชัดๆชัดๆอีกรอบนะคะท่านผู้ชมคะ เลขล่างคำนวณผิด ครับทำใหม่เด่นสามรองสี่นะคะ เด่นสามรองสี่ค่ะ ก็มีสี่สาม สามสี่ สามเจ็ดนะคะ แล้วก็เจ็ดสาม หนึ่งสาม หกสาม เก้าสามนะคะ ตัวที่เด่นสุดก็มีสี่สามกับเจ็ดสามนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าตัวเลขของคุณพี่ในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชค ให้กับทุกๆคนก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าสูตรของคุณพี่ก็เข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชมคะ แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้เป็นตัวเลขที่ใช่แล้วก็มีโชคนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ